สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับกล่อง ASW นะครับหรือกล่องแดงนั่นเองครับเป็นกล่อง balance ไฟนะครับผม โอเค ตัวนี้ก็เป็นกล่องสีแดงตัวนี้นะครับผมกล่องสีแดงนะครับ กล่องตัวนี้ผมติดมา เดือน เดือนน่าจะเดือนเดือนหนึ่งได้ละนะครับอันนี้ก็เป็นรถผมเองนะครับโอเค รีวิวรถตัวเองนี่แหละอ่ะ ก็ติดง่ายๆครับก็คือปลั๊กขั้วสีแดงหางปลาสีแดงนะครับใส่ขั้วบวกนะครับแล้วก็หางปลาสีดำ นะครับ ใส่ขั้วลบนะครับผมโอเค อ่าแล้วก็จะมาดูกันนะครับวิธีหลักการทำงานของมัน ขั้นแรกนะครับ อ่ารถของผมนะครับก็จะเป็น Civic Dimension นะครับผมศูนย์สี่ศูนย์ห้านะครับ ก็แล้วก็เปิดกุญแจครับ รอระบบบูตครบก่อนนะครับแล้วเราถึงจะกดสตาร์ทรถ อ่า อ่าพอทุกอย่างดับครบหมดแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ บิดสตาร์ทรถได้เลยครับ สตาร์ทรถ โอเคอ่าก็จะเห็นนะครับว่าจะมีไฟขึ้นนะครับ ไฟ status ขึ้น จะมีอยู่สองหลักนะครับหลัก อ่าที่ไม่กระพริบแล้วก็ตัวกระพริบนะครับ ตัวกระพริบจะเป็น เก้าจุดสาม นะครับนั่นคือค่าโวลต์ drop นะครับตัวไม่กระพริบก็คือ สิบสี่จุดห้า นะครับคือเป็นค่าค่าที่ไดชาร์จชาร์จเข้านะครับผม อ่าส่วนโวลต์ drop เนี่ย วิธีดูก็คือถ้าต่ำกว่า ห้าจุดห้า หรือ ห้า เนี่ย อ่าแสดงว่าแบตเนี่ยก็เริ่มจะเสื่อมสภาพแล้วนะครับผม ส่วนไดชาร์จก็คืออันนี้ก็ยังแรงอยู่นะครับเป็น สิบสี่ สี่จุดห้า เนี่ยคือไดชาร์จยังชาร์จเข้าแรงอยู่ โอเคนะครับ อ่าแล้วก็พอทำงาน ไปก็จะดับไปนะครับผม อ่าแต่ขณะที่ไฟดับไปเนี่ยกล่องก็ยังทำงานปกตินะครับ อ่ากล่องก็ยังทำงานปกติ นะครับไม่ไม่ได้ดับไปตามไฟนะครับ โอเค อ่า ก็ให้ฟังนะเสียงเครื่องเครื่องก็เดินนิ่งนะครับเดินเรียบนะครับผม เครื่องรถคันนี้ก็ น่าจะสิบกว่าปีสิบสองสิบสามปีนะครับรถศูนย์สี่นะครับ กล่องตัวนี้ใช้ดีครับ ใส่ครั้งแรกรู้สึกได้เลยนะครับผม ช่วยให้ ระบบเครื่องยนต์นะครับไฟเสถียรและนิ่งขึ้นนะครับผม แรงบิดและอัตราการเร่งดีนะครับผมช่วยให้ไดชาร์จทำงานน้อยลงนะครับ ลดภาวะเครื่องนะครับ โอเคใส่ได้ทั้งเครื่องดีเซลและเบนซินนะครับผม มอไซค์ก็ถ้าเป็นระบบหัวฉีดเนี่ยก็จะเสถียรยิ่งขึ้น รถแต่งหรือรถติดแก๊สก็ได้นะครับผม รถเครื่องเสียงก็ดีเลยนะครับช่วยให้ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับรถสตาร์ทติดง่าย นะครับผม โอเคแล้วก็สำหรับลดเครื่องเสียงเนี่ยก็ช่วยลดเสียงรบกวนได้ด้วยนะครับ ก็คือว่าสารพัดประโยชน์แล้วกันครับในกล่องเดียวถือว่าดีนะครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทร อ่า ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ลิงก์เพจของผมนะครับที่ท้ายวิดีโอนะครับผม อ๋อลืมบอกราคากล่องนี้นะครับผม อ่าเก้าร้อยบาทนะครับ กล่องละเก้าร้อยบาทนะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ในชุดก็จะมี มีกล่องนี้หนึ่งใบนะครับมีชุดน็อตให้แล้วก็มีกาวสองหน้าให้แล้วก็มีสติกเกอร์ นะครับ สติกเกอร์ให้ครบเลยนะครับเอาไปถึงก็ไม่ต้องทำอะไรนะแค่ใส่ใส่เองได้เลยนะครับหรือจะมาให้ผมติดตั้งให้ก็ได้นะครับผม โอเคก็เป็นรีวิวสั้นๆนะครับก็ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ